สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Cbr150r ตัวคาบูนะครับผม โอ้รถเก่าเก็บนะครับคันนี้ ใช้น้อย รถสวยเดิมๆเลยนะครับผม ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปโฆษณาไปนี่ครับเป็นเรื่องจริงหมดนะครับ รับผิดชอบทุกคำพูด ถ้าไม่จริง เอามาขายคืนได้เลยนะครับผม เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับกดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เป็นตัวคาบูนะครับ เป็น Cbr 150 รถจดฟรี50 กันยา 50 ไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ เครื่องดีศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้สบายนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ชุดสีนี่บางชิ้นก็เขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะบางชิ้นก็เดิมๆแต่ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยล้มอะไร ยางเขาก็เปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยนะครับประมาณ 70% นะยางหน้า จานดิสก็ยังหนาอยู่นะครับ ไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเองนะครับคันนี้ หม้อน้ำอะไรก็ยังดีนะครับไม่รั่ว เนี่ยชุดสีสติ๊กเกอร์นี้ บางชิ้นก็ติดใหม่นะครับบางชิ้นก็เดิมๆ แต่รถสวยเลยนะครับตอนนี้สวยเลย เครื่องก็ยัง สวยเลยครับไม่มี ผ่าไม่เคยผ่า เดิมๆเลยครับเครื่อง ถังก็มี ถลอกนิดหนึ่งสีซีดนิดหนึ่งนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับแต่ถังก็ยังสวยอยู่นะครับผม ท่อเดิมไม่ผ่านะครับก็ ยังสวยอยู่นะท่อเนี่ยฮะปลายท่อก็มีริ้วรอยนิดหนึ่งนะตรงปลายๆนิดหน่อยบีบมานิดหนึ่ง ยางก็ ประมาณ 70-80% เลยนะครับยาง ป้ายกทม รถจดใหม่นะครับ เดิมไม่ค่อยได้ใช้ภาษีขาดเกินนะครับ จดใหม่ แต่ตอนนี้ก็ขาดอีกแล้วครับภาษีกันยา67นะครับกันยา67ครับผม เบาะก็ไม่ขาดนะครับใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับชุดสีด้าน ซ้ายนี่ก็มีริ้วรอยนะฮะถลอกนิดๆหน่อยๆส่วนโซ่สเตอร์นี่ก็ พอได้นะครับไม่ถึงกับดีมาก 50-60% นะครับ ขายตามนี้เลยนะครับ โช้คหลังก็ดีอยู่ไม่รั่ว ครับผมเครื่องทางด้านซ้ายนี่ก็ยังขาวอยู่เลยนะครับยังใช้ไม่เยอะ เนี่ยครับ ดูไม่ดู โครงดีไม่มีสนิมนะครับ ถังก็ ไม่มีรอยล้มรอยอะไรเลยครับผมตรวจสอบให้หมดแล้ว เครื่องดีศูนย์ดี ครับผม ให้ดูใหม่นะครับตอนนี้ เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับคันนี้เขาเรียก CBR ตัวสุดท้ายไม้เหลืองเนี่ยครับผม ไม้ตอนนี้ก็ 35,425 ใช้จริงก็ไม่เกินนี้เท่าไหร่แล้วอาจจะ 40,000 50,000 อะไรอย่างเงี้ยได้เพราะว่าตอนมาสายไม้ ขาดนะครับผมใส่สายไม้เข้าไปเรียบร้อย เป็นรถบ้านมือที่สองแล้วนะครับคันนี้ สตาร์ททีเดียวติดเลย เครื่องดีลองเบิ้ลนิดหนึ่ง เครื่องดีเลยนะครับไม่มีควันขาวนะครับ เครื่องแน่นเดิมๆเลยนะครับผม กระจกอะไรก็ยังเดิมๆหมดเลยนะครับตอนนี้เปิดราคาขายที่ 23,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ 0851185995 นะครับ และจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ครับ